ครับวันนี้พบกับผมในช่อง NossTV นะครับ วันนี้ผมจะมา ลองเอาเพลงเนี่ยไปทำกับแอป Zepeto โดยใช้แอป TikTok ทำนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำมันนะครับ ก่อนอื่นเลยผมต้องเปิด music ก่อน โอเค เป็นเพลงที่ผมทำเองนะ ผมร้องเองเลย ฟังดูครับ ดูดนมหรือเปล่าเนี่ย
เธอไปไหน ไม่หาฉันเลย แล้วเธอไปไหน เธอไม่บอกมาให้เคย เธอไม่เคยเจ้าชู้เลย ทำให้ฉันไม่รู้เลย ว่าเธอคนนั้นจะไปไหน เธอนั้นมันจะไปไหนในบอลที่เรามาฟอไปในไปที่เราไม่ใช่ในมมันเต็งในมันก็ปอไปแต่ในมันบอลในเต็งในว่ามันจะต้องบอกไปเดี๋ยวมาความเป็นเต็งในความเป็นเล่นบอกโอ้ยมันบอกมาไปเนี่ยบอกว่าปวดหัวจะตายในมันในความว่ามันเล่นในความมันความไปแล้วมันในความนั้นความผมไม่มีอะไรมึงมาในทำไมเตือนเธอทำไมเตือนในกลับมาเฮียพูดจาพูดสิ่งหนึ่งความหัวใจ อยากให้รู้ว่าหัวใจของฉันนั้นมีแค่เธอคนเดียวเท่านั้น แล้วพวกวันนี้จะทำอย่างไร แล้วพวกวันนี้จะเป็นอย่างไร โอ
พี่ฟังเพลงดู
้ ใจในนอนนั้นมันรับเธอได้ไหม ได้รับน้ำมันรับหนึ่งใจได้มือฟองน้ำมันฝนเลยไหม การน้ำมันทันก็ใจ โอ
มันจะนานตืดตืดตืดสักนิดหนึ่ง
้ อย่าไปไหน อย่าไปไหนเลยอย่าเพิ่งเดินลมเธอ นะ เธอจะไปไหนที่เราไปก็เรื่องของเธอแต่ว่าฉันก็ไม่สนใจน้องฟังมันเรื่องเธอแต่เธอมันก็อะไรนะมันก็ไม่ได้เจอแต่บอกอะไรในวันนี้นะมันจะเป็นของเบอร์น้องปอมเงินจันเธอทำให้ฉันละมือเธอปอมมันในวันนี้ว่าเธอทำให้สั่นปื้อเกินไม่ค่อยแรงท่านในมันในบอกเริ่มมือในมันในมันในฉันก็มันในหนึ่งลำมือเอนอสยูทีเอนอสทีวี
โอ้โหแรปกี่ครั้งวะ <laughs> ดูตอนจบดูตอนจบ โอเคครับมา ออกมาเลย เยี่ยมันก็โอเคครับเข้ามาในแอป Zepeto โอ้โห ผมได้ทำลง TikTok ไปแล้วแค่2คลิปอยู่เลย <laughs> ลง TikTok แล้ว ผมขี้เกียจจะ ทำเดี๋ยวถ้า ที่ผมไม่รีวิวแอป Voloco เพราะว่าผมยังไม่มีหูฟัง เดี๋ยวมันก็เลยจะแบบยังไงอ่ะ เป็นแบบว่าเวลาอัดคลิปเนี่ยแรกก็เสียงมันก็จะไม่มีนะครับ โอเคครับ มานี่ก็คือตัวละครผม ยืนเรียบร้อยนะมึงไอสัตว์ <laughs> โอเคครับ มาเกณฑ์แจ้งเตือนขอเขาได้เพิ่มโพสต์ใหม่ โอเค เรากดไปที่สร้างนะครับ กดไปที่สร้างตรงนี้นะ กดไปที่สร้าง สร้างตรงกลางที่เป็นตัวบวก โอเคครับเนี่ยผมจะมาดูก่อนนะครับ โอ้โห โอเคครับ เอาอย่างนี้ดีกว่า โอเค ลองดูครับ ยา ยา อุจา อุจาสุดยอดเลยสัตว์เอ้ย สุดยอด เอ้ย โอเค แล้วก็กดบันทึกครับ ผมบันทึกเดียวดีกว่า วิดีโอครับ วิดีโอ วิดีโอ โอเคครับ บันทึกวิดีโอเสร็จ แล้วก็ ออกจากแอปเลย ขี้เกียจจะ รู้มาก โอเค ออกจากแอปกัน โอ้ทำไมออกไม่ได้วะ ก็แล้วไปโอ้ ทิ้งมันเลย โอเค โอ้ โอเคครับ ก็มา ก็ในแอป TikTok เดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวผมค่อยสอน ตัดต่อกับแอป KineMaster นะครับ แต่ว่ามันนานหน่อย เดี๋ยวดูสักหน่อย <laughs> เอาเฮีย กูกลับแล้วเฮียใบแดงกูเออเฮีย ใบแดงกู เตะแนว เข้าตูไอ้เหี้ยเล่นกากกูฮ่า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  ฮ่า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 ไอ้พวกเล่นกากเอ้ย กูผมแหวงเลยแต่กูจะใส่ชุดฟุตบอล อือหือมาอย่างเท่ โอ้โห โอ้โหมาอย่างเท่ มาเตะพวกมึงในสัตว์เลย สนามเอฟไฟโอ้อะไรวะเนี่ย โอ้ไม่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  โอเคครับก็กดที่ตัวบวกตัวเพิ่มนะครับ โอเคก็อัปโหลด กดอัปโหลดมา ผมทำ intro ใหม่ครับ แต่ว่า โอเคครับ โอเคเสียง เสียง เอามาจากไหนวะเนี่ย ยกเลิกก่อนเดี๋ยว ทำเสียงยังไงวะเนี่ย ใส่เสียงโอเค งั้นก็ แก้ปัญหาเอา แอป ใส่แคปแอป KineMaster มาดีกว่า โอเคเข้ามาใน KineMaster โอเคเข้ามาใน KineMaster ผมตัดต่อแอปนี้อยู่เวลาผมตัดต่อ คลิปวิดีโอเกมหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับ ตีเท่าไหร่แล้ววะ 15:03 น.เอ้ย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 อย่าเพิ่งค้างดิ โอเคครับ ดูก่อนนะ ทำไมค้างอ่ะ โอ้มาแล้วครับ แทนชงกาแฟ ด้วยความเอาเอะแทนชงกาแฟ ความว่า เธอชงกาแฟ ด้วยความเอาที่ เธอชงกาแฟ ด้วยความว่าเว เธอชงกาแฟ ใจเอาที่ ชงกาแฟ Copy the approach Copy the approach ลง มา ตะมุยคลีอ๋อ โอเคครับ โอเค เดี๋ยวหาต้นจังหวะที่มัน โอเคครับผมไม่ได้เอาเพลงผมมาทำนะครับเพราะว่า ขี้เกียจจะลง เดี๋ยวลงไปเยอะๆก่อนนะลงไปเยอะๆก่อน ประมาณสัก2 นาที โอเค ลงเยอะถึงขนาดนี้ ใครจะฟังทันไอ้สัตว์ แทนชงกาแฟ ด้วยความเอาที่ ผมขออนุญาตเอาเพลงนะ ผม สาธิตทำให้ดูนะครับว่าทำอย่างไร ให้ ผมตัดต่อกับแอปอะไรแบบนี้ มาลองตัดต่อครับแอป KineMaster ลองทดลองเสียง เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าต้นไหนเป็นต้น ฮุกอะ
จุงขบิวสบรุงขจุง
โอ เค
ตำรวจคิดสมุนขชิมตรักขมิวสัมตริวขนวนขบรุงจุงขบิวสบรุงขจุงขพระงำ
โอเค โอเคครับเริ่มจากนี้เลย
แทนชงเพื่อ เท่
โอเคนะครับ ก็มาแมสที่แยกที่หัว อ่อนนะครับ
สาวๆเดินผ่านมาก็เลยพูดว่าเฮ้
ขเมตำปรุชขเมตำปรัชขเมตำปรุชคือสมุนขชิมตรัดขเมลสำตริวขนวนขบรุงจุงขเมลสบรุงขจุงกระพระงำ
เอาอีกว่า
กระทุยขเมตสตริกออกออกอังทุอปรุกเทกบุนรักขมุนขตุยขตักรุยช่วยคำปรึกขเมลสำดุกขมวยคำพุคึง
โอเคครับมา ตัดเฮ้ยจัดเลยกูอยู่ไหนเนี่ย แยกที่หัวอ่านโอเคครับ กลางๆก็ลบให้หมดเลย โอเคลบรัวๆลบรัวๆไอสัตว์ลบรัวๆลบรัวๆรัวรัวลบรัวรัว ตอนไหนนะวะ
แทนชง แทนชงกาแฟ ด้วยความว่าเว บางคนก็ว่าแทนชงเพื่อเอาเท
อาชิบะเฮ โอเคครับลองดูก่อน
สาวเดินผ่านมาก็เลยพูดว่าเฮ้
ขเมตำปรุชขเมตำปรัชขเมตำปรุชคือสมุนขชิมตรัดขเมลสำตริวขนวนขบรุงจุงขเมลสบรุงขจุงกระพระงำกระทุยขเม
โอเคเอาอีก ลูกไม่จำ
ตสตริกออกออกอัง
<laughs>
อปรุกเทกบุนรักขมุนขตุยขตัก
ขนาดเพลงแบบนี้ยังดังอยู่เลยอ่ะ
รุยช่วยคำปรึกขเมลสำดุกขมวยคำพุคึง
อุ่นเธอในช่างสเปซสเป บอกแล้วว่าฉันทำไมได้เม โอเคแยกที่หัวอ่าน โอเค ลบมันให้หมดเลย
สาวๆเดินผ่านมาก็เลยพูดว่า
แบบนี้นะครับ
เฮ้
ขเมตำปรุช
โอเคครับ มาก็ลบไปเรื่อยๆนะครับถ้าใครจะเอาวรรคตอนไหนก็ลบไปเรื่อยๆสาวๆเดินผ่านมาก็เลยพูดว่าอาชิบะเฮ Come in the brute come in the brat เหี้ยอะไรวะ <laughs> โอเคครับ ผมขี้เกียจจะพากย์เสียงผมก็เลยทำแบบนี้ พากย์เสียงก็ไปพากย์ใน TikTok ดีกว่า ตัดต่อให้ตัดต่อกับ KineMaster นะ โอเคครับ มาใส่ ผลงานก่อน โอเค หมุน โอเค แล้วก็ เปลี่ยนแบบคลาสสิก ซูมออก โอเค แล้วก็มา เปลี่ยนแบบ3มิติ กระจกแตก โอเค มาลองดูก่อนนะครับ
สาวๆเดินผ่านมาก็เลยพูดว่า เฮ้
ខមេតំព្រួចខមេតំប្រាច់ខមេ តំព្រួច គឺសមុខឈិមត្រាត់ខមេសំទ្រាវខំនួនខរុងជុងខបៀវសំបរុងខជុងកប្រាំងំកធុយខមេតសករក
แบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็มา ระดับเสียงก็เหมือนเดิม เอาตัดแยก แยกที่ขวาน โอเคครับ ก็มากดที่ เดี๋ยวนะ กดที่ตรงนี้นะครับ ดูให้ทันนะครับ กดที่มุมขวาบนที่เป็นลูกศรแล้วก็เป็นกล่องออกจากกล่องนะครับ โอเคนะครับ ก็คือว่าการปรับแบบนี้ก็คือการปรับ นี่ครับ โอเค โอ้ยนี่ไม่ใช่ ที่มีมงกุฎเนี่ยต้องจ่ายเงินนะครับ เอา HD แล้วกัน 720p แป๊บเดียว เดี๋ยวระหว่างรออยู่ก็ เอ้า มันแป๊บเดียวนี่ เดี๋ยวก็รอ export ไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งความยาวคลิปนานยาวมาก แล้วก็มันจะยิ่งยาวมากครับ แล้วก็ คลิปเนี่ยผมก็คิดว่าคลิปเนี่ยก็ดูสนุกแล้วนะครับ สรุปว่าผม ไอ้โฆษณาเหี้ย โอเคนะครับ มาอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ โอเค ออกไป มันจะอยู่แบบนี้นะครับ เนี่ย ยังคุณผู้ชมยังไม่ได้ดูเลยครับว่า ถ้าเข้าไปที่มันเราบันทึกไว้ก็มันจะมีโปรเจกต์ที่บันทึกไว้ แล้วก็เนี่ยผมจะสอนลบโปรเจกต์ด้วยนะ เอาไปที่แอป KineMaster โอเค มาผมมาลบโปรเจกต์นี้กดที่ถังขยะแล้วก็ลบ อันนี้ก็ถ้าจะเปิดก็เปิดที่สามเหลี่ยมแล้วก็ ถ้าจะแก้ไขที่ดินสอแล้วก็รูปสี่เหลี่ยมนะครับผม โอเค มา ลง TikTok กัน โอเค เผื่อว่า คนติดตามก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก TikTok ของผมน่ะ ก็ปกติธรรมดา ธรรมดาสามัญของผมนะครับ <laughs> โอเค ผมก็ชอบเลยอะครับ ก็ทำไฮไลท์อีก ทำไฮไลท์อีก รู้แล้ว ผมก็รู้แล้วนะ ไฮไลท์ โอเค ผมก็มาดูแอป KineMaster
สาวๆเดินผ่านมา
เอาดีกว่าโอเคเลือกครับ
ก็เลยพูดว่า เฮ้
ตัดไป กดตัดไปครับ
สาวๆเดินผ่านมา
กดตัดไป
สาวๆเดินผ่านมาก็เลยพูดว่า
ลองพากย์เสียงดูนะครับ
ខមេតំព្រួចខមេតំប្រាច់ខមេតំព្រួចគឺស មួយកឈិ មត្រាត់ ខមេ សំត្រាវខំនួនខំរុងជុង ខមេ សំបរុង ខជុង កប្រាំងំ
โอเคนะครับตอนนี้ ค่อยไปที่ตอนที่ผมพากย์เสียง ก็แล้วกันนะ
កធុយខមេ
ก็แล้วกันนะครับ
สาวๆเดินผ่านมา
ខឈិមត្រាត់ខ មេ សំ ត្រាវខំនួនខំរុងជុងខ មេ សំបរុង ខជុងកប្រាំងំកធុយខមេតស
โอเคครับเดี๋ยว เราเปิดดูก่อนนะ
สาวๆเดินผ่านมา
เอ้ยอะไรวะเนี่ย
ก็เลยพูดว่าเฮ้
รูดปลาดพูดปลาที่ได
ខមេ តំព្រួច ខមេ តំប្រាច់ខមេតំព្រួច
้
<laughs> ใช่ครับแล้วก็
គឺស មួយកឈិ មត្រាត់ខមេ សំត្រាវ
ถัดไป กดตัดไป แล้วก็ อธิบายวิดีโอ ไม่อยากอธิบาย เขียนว่า by nos TV ก่อนนะครับ โอเค มาโพสต์ เลยนะครับ โอเคนะครับ ผมขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมค่อยไปนู้นก่อนนะครับ
อะไรเนี่ย ลุงใช้ยาย้อมผมยี่ห้ออะไร
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กูไม่ได้ย้อมผมหัวกูงอกนะไอ้หน้าหมี
เดี๋ยว <laughs>
อะไรเนี่ย ลุง